สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
อะไรอ่ะคือเราดีใจด้วย
เออเดี๋ยว เดี๋ยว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 เอา
คนลุกสู้เลย
พี่แอนโทรมา
อะไรคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แอนพี่แอนคุยใหม่
แอ น
เอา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 
พี่แอน
เอา
พี่แอนพี่แอนบอกใหม่สิคะ
อะไร
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เอาดี
พี่แอน
ถามถามย่าชีว่า ดีดีใจไหมย่าชีกำลังจะมีหลานเพิ่มแล้วนะ
ๆเอ้ยคนลุกเลย
โอ้ยสิจะมาได้ย้ายไปอยู่กกอกอีกคือเก่าบ่บัดนี้
พี่แอนสรุปคือพี่แอนมีน้องใช่ไหมคะ
เออ ตอบสิ
พี่แอน
เดี๋ยวหลานคน เดี๋ยวหลานคนไหนก่อน พี่แอน
น้องชิและน้องแอน
เอ้า
โอ้โห
หัวแบบนี้
ทำไมหัวเราะแบบนี้
น้องของอา
น้องอา
อ้า
ชี
ว พี่ฝนเหรอ
เฮ้
เออ
ย
คิดว่าพี่แอน
โอ้โห พี่แอนเมื่อไหร่จะเอาดีใจพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
แอน
พี่แอน พี่แอน
อ่า
สรุปคือ สรุปคือใครนะ
น้องของอาชี
น้องอาชี
โอ้โห
โอ้
ไอเราก็ตื่นเต้น
น้องของอาชี
แต่ก็อันนี้ก็เป็นข่าวดีเหมือน
ตกใจ
อ่
กันอย่างน้
ใช
า
อยย่าชีจะมีหลานเพิ่มอีกคนแล
่
อ่า
้วโอ้ดีใจด้วยนะคะย่า
อาชีจะมีเนาะจ้า โอ้ย
โอ้ ย
ก็ย่าก็ดีใจก็ไม่ดีใจเท่าไหร่กลัวจะได้ไปเลี้ยงหลาน
ยาชีบอก
โอ้เขาไม่ให้ย่าเลี้ยงเหรอเออเขาเลี้ยงเอง
โอ้ยก็แม่นักแม่อันนี้แหละ โอ้
ไม่
ย
โอ้โห
อุตส่าห์ดีใจเพราะพ่อคิดว่าเออพี่แอนก็อยากมีลูกเออ
อ๋
อืม
นางก็อยากมีลูกก็เลยว่าพี่
อ
อ๋อ
แอนได้ก่อนก็เลยอุตส่าห์ดีใจดีดีใจแฝวเลย
และแอนล่ะวันไหนแอ น
ขนลุกเลยคิดว่าพี่แอนท้อง
เออคิดว่าพี่แอนท้องขนลุกเลย
อ่า
โอ้โห
โอ้โห
หัวเราะสะใจมาก
แล้วเราอุตส่าห์แบบตั้งกล้องแบบโอ้โห
อ้าว
กระทันหันมาก ๆ เลยนะแต่ละคน
อ้าว
เรา
แม่พีก็ไม่เอาตังค์เลยนะตอนนี้
เธอเธอ
ต่างเลย
เราแค่อ้วน
โอ้ย
อ่าท้องขี้พุง
สงสัยใครมันอุดตันแล้ว
ท้องขี้พุงบ่อืม
พี่แอน
โอ้
เออ
ย ถูกใจเพิ่น
ทำไมถึงรู้ว่าเขาอาชีพจะมีน้อง
ข้าวโพด
โอ
อ
ว่า
้
ืม
เออ
เออแม่พี่เห็นหรือยัง
อะไร
เห็นแล้ว
ใครเป็นใครเป็นเพื่อนกับพี่ฝนก็ต้องเห็นสิ
อ๋อ ยังไม่ได้ดูเฟซเลย
อ่า
แม่พียังไม่ได้เข้าดูเฟซ
วันนี้ยังไม่ได้ดูหน้าจอ ยังไม่มีเวลา
ยังไม่ได้เลื่อนดูเลย
ขอให้ได้ผู้หญิงเด้ออย่าเอา
อ่ะอ่ะ
อ้า
ผู้ชาย
โอ้ เดี๋ยวก็ลุ้นเนาะ
วยายชิ
เดี๋ยวรอลุ้นว่า
อ่าขอให้เป็นผู้หญิง
จะเป็นหลานสาวหรือหลานชาย
อ่าขอให้หลานสาวเถอะ
อ้า
ใช่พอแล้วเอ้ยน้องอาชีพพอแล้ว
โอ้ย
ให้เหมือนแม่น่ะนะแม่ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง
อ่า
ให้เหมือนเหมือนอาชีพกับ
อืม
อ่าได้
อ่าพ่อพ่ออาชีแล้วก็แอนอืม
ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงอ่า
แล้วก็พ่อสองคน
อ๋อ
แต่ว่าถ้าอาชีพคนเดียวก็คิดหนักอยู่เนาะ
อืม
ก็ให้ได้เป็นเพื่อนเนาะเป็นเพื่อนกัน
ถ้าถ้ามีสองก็เป็นเพื่อน ให้เขาเลี้ยงน้อง
สะใจจังเลยนะคะ พี่เอ็น โอ้โห โทรมา
เออ
ไอเราก็คิดว่าข่าวดีอะไร คิดว่าจะเป็นพี่แอนเอง
อืม
อ๋อแต่เป็นพี่สะใภ้
จริงคิดว่าเป็นพี่แอนอุตส่าห์ขนลุกแบบโอ้โห
เออจะมีหลานแล้วก็เป็นว่า
เออ
รีบรีบวิ่งหากล้องเลย
เอ้า
อ่าจะมีหลานเพิ่มแต่ละคนนี่จับกล้องแทบไม่ทันนะคะ
แต่ละคน
ใช่
ย่าอาชีย่าอาชีก็ยังไม่หยด
เดี๋ยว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 อย่าบอก
เดี๋ยว โอ้
โอ
ย้ข่าวดี
ย
ตื่นเต้นนะคะ
น้องอาชิจะมีน้องแล้ว
อ่ะ
โอเค แค่
อ่ะ
จ้าจ้า
ค่ะ
เออ แค่นี้แหละ
อ้าว
ค่ะ
ค่ะ
ถึงจะไม่ใช่แอนก็เป็นข่าวดีเนาะ
อืม
แล้วก็ยินดีกับ
แต่รอลุ้นอย่างเดียว
อืม
พี่ฝนนะคะ แล้วก็คุณย่าอาชีด้วยนะคะ
อืมใช
จะมีหลานเพิ่มแล้
่ เอ
อ๋
อ่า
อ
ว
อนี
ก็
ค่อยแหละ
ก็ห่วังว่าให้เป็นหลานผู้หญิงก็แล้วกันเนาะเพราะว่ามีอาชีพแล้วก็อยาก
โอ้ อ่า
มีน้องเขาให้เป็นผู้หญิง
อ่า จะได้จะได้มีผมไว้จุ
อืม
นะใช่เหมือนน้องแอดมิน
เออเหมือนแอดมินน้อย
อ
น้อย
เออื
ก็จะมีแอดมินน้อยโตแล้วก็จะมี
ม
อ่า
น้องอาชิขึ้นมาอีกก็เป็นเป็นเป็นเนาะ
อ่า อ่าเป็นรุ่นเป็นรุ่น
ก็ไม่อยากให้ค่ะเป็นรุ่นรุ่นขึ้นมา
อืม
ค่ะ
ก็ดีใจอยู่นะคะ
อืม
แต่ขอให้หวังว่าสาธุให้เป็นหลาน
อ้า
โอ้โห
สาว
ว
ย่าถึงกับพนมมือ
แสดงว่า แสดงว่าอยากได้ผู้หญิงมากเลย
ใช
อยากได้
นะเนี่
่
ผู้หญิงมาก
ย
อยากให้เป็นหลานสาวเพราะว่า
โอ้อืม
อืม
ดูน้องแอดมินน่ะน่ารัก
อ่า
เออแต่ละพูดเอาอาชีพเนี่ยไม่เอาแล้วโดดพูดโดดพี่โอ้ยเหนื่อยกับผู้ชาย
อืม แต่แต่ดูจากน้องอาชีแล้วถ้าเป็นรูปพี่ฝนนี่ต้องคมแน่นอนถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะต้องสวยคม
อืม ใช่ อืม
อ่
เป็นนางแบบ
แต่อาชีพ
า
ได้
อาชีพยังคุมเลยเนาะหน้าเขายังคุมเลย
ใช่ค่ะขนาดอาชียังคมเลย
ใช่หุ่นเขาได้อะ
อ่า
อืม
อืม
ถ้าได้ถ้าได้
แต่
ถ้าถ้าเหมือนอาชีพใครจะมาเหมือนย่าเด้อ
ยากแต่กลัวแต่กลัวอะอาชีพได้พ่อผอมตัวเล็ก
นะ อ่า
แต่อย่าบอกนะ ถ้าน้องผู้หญิงเรามาได้แม่เราอ้วน
แม่จะต้อง ถ้ามาได้แม่โลดเห็นไหมที่เขามาน่ะน้องอะไรที่มาอยู่ตามตอนนั้นนะ
เออหลานเราเนาะเนาะเออหลานนั่นก็ตัวใหญ่มากเลย
เออโอ้ หลาน
เหมือนพี่
หลานหลานตา
ใหญ่เหมือนเบนซ์เลย
ฝนเหรอ
ฝนน่ะ
เหมือนเบนซ์เลย
โอ
อืม ตัวใหญ่มาก
ดำ
้
อ้วนดำ
เหมือนเบนซ์เลย ตัวใหญ่เหมือนเบนซ์แต่ว่าของหนักนี่กึกกึกคือเนาะ
อืม
ต้อง
ผู้
แต่เขาเป็น
อาศัย
ผู้หญิงเห
ตัวเล็ก
เขาผู้
รอ
ผู้หญิง
หญิง น้องนุ่น
สวยถึก
น้องนุ่นใช่
มาอยู่ตอนที่เราอยู่กกอกนะที่มามาลำกับเราที่
อืม
อืม
เนาะร้อยพวงมาลัยอะไรนั่นแหละ ตัวดำๆใหญ่ๆเหมือนน้องเบนซ์เลย
อืม
ผมก็เหมือนผู้ชายขับรถนี่แป๊บเดียวถึงนู่น แป๊บเดียวถึงนี่
หนูหนูหนูก็อยากได้อยู่แต่ว่าหนูกลัว
แล้วแล้วแล้ววิวล่ะ แล้ววิวล่ะคะ
หนูหนู หนูกลัวถึกมากค่ะ
อ่า
อืมแล้ววิวล่ะ
เอาเลยวิวก็เอาเลย
วิววิวก็พยายามอยู่ค่ะแต่มันไม่ได้
อ๋
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้
อื
เดี๋ยวก็ได้
อ
ม
มันไม่ได้
ไปปลูกเสี่ยวกับพี่หมิวจ้ะน้องหมิวจ้ะ
ใช่ค่ะหนูว่าจะไป
น้องหมิวก็ไขมันอุดตันแล้วตอนนี้
เอาแอนก็เหมือนกันนั่นแหละ ถ้าไม่ได้เราก็
แต่เหมือนแอน
จริงเหมือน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 พี่แอนเพราะว่า
อ่า
ก็เออคุยกับพี่แอนไว้ว่าเออใครจะมีลูกก่อนกันโหโทรมาบอกว่าจะมีน้อง
อ๋อ โอ้
จะมีหลาน
โหมีก่อนแล้ว
จะมีหลานอีกคนแล้วใช่ไหม
จะมีหลานก็เลยตื่นเต้น
โอ้
ขนลุก
ตื่น
เลย
เลยเนาะเมื่อกี้
เต้นเออ
อ่า
เพราะมาเมื่อวานเขาก็ไม่พูดอะไรเนาะ
ใช่
ใช่
ก็ก็คิดว่าเออแบบมีลูกยากเหมือนกันแล้วแบบมีก่อนแล้วเราก็ดีใจแบบดีใจมากดีใจแทนอะไรแบบเนี้ยเพราะเราก็ไม่มี
อืม
แต่วิวอ่ะแต่ว่าวิวอะมีโอกาสกว่าพี่แอนนะ
เนาะ
เพราะว่าพี่แอนเข้าเลขสามแล้ว
อื
วิวยังอยู่เลขสองอยู่
ใช่ยังอยู่เลขสองอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ไปหาหมอต้องไปหาหมอทั้งสองคนเลย
อืม อ๋อต้องไปหาหมอ
ใช่ ถ้าไม่ได้ก็คงจะต้องเขาเรียกว่าทำทำฉีดเอาอะ
ค่ะ
ฉีดของคนอื่นเข้าไป
อืม อ๋อ
ให้เราตั้งท้อง
อ๋อ
เพราะว่ากลัวไอ้เต๋อมันมันอ้วนกลัวมันเป็นหมัน
พยพยายามต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มี
เออเดี๋ยวก็มีเนาะโอ้
เดี๋ยวก็มาใช่
สู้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 เดี๋ยวเรา
อ่าสู้ๆเป็นกำลังใจให้
อ่า
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะพานี่แหละแม่พีย่าชิไปลง
อืม เนี่ย
อืม
หนอง
จ้าไปลง
ไปลงโครนกัน
ลง
โคลนกัน
โอ้โห
โคลน
ไปตอนนี้เลยใช่ไหม
มีนัดใช่ไหม
อ่า
แต่แต่เราต้องมีตัวช่วยหน่อยนะ
ใช่แต่ว่ามันมันร้อนมากตอนนี้ช่วงเย็นๆก็ได้
คืออยากอยากให้เอาน้ำขึ้นอีกก่อน เพราะว่ามันมันเยอะไปนะ
อืม
มันยังเยอะอยู่
เราเราจะ
มันไม่มีอัน
ใช่ไหม
จับปลาไม่ได้
ไม่มีอันจะเอาออกแล้วเขากลับกกอก
ค่ะ
เหรอ
แล้ว
อ๋
ไม่มี
อืม
เพราะว่าป้าบอกว่าพอแล้วเมื่อวานน่ะป้าบอกว่าพอแล้วย่าก็เลยไม่มีรถเอาไปน่ะนะย่าก็เลยเอาเอา
อ
อืม
ไปเลยเพราะว่ามันไม่มีที่เก็บ
อืม
อื มเดี๋ยวเชอรี่จะไปกัดเนาะ
อืม อืม
อื
ก็เลยมันไม่มีที่เก็บย่าก็เลยให้อ่าแอดออกเอากลับไปเลยเมื่อวาน
ม
อืม
ค่ะเราเราลงเป็นช่วงบ่ายแก่ๆไหมคะ
อืมหรือว่ายังไง
แบบว่า ถ้าลงช่วงเที่ยงมันสิบ่ฮ้อนบ่หรือเราสิลงช่วงไหน
แล้วแต่
ช่วงช่วงใดก็ได้ค่ะนุชได้เบิดนะ
ได้เหมือนเนาะลงก็ได้แหละ
ได้เบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
เราทำงาน
เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ชัยว่า
ค่ะ
มีทางที่อาจจะเอาออกอีกได้ไหมสักเล็กน้อยก็โอเคย่าเพราะว่า
เอ
อืม
นี่มันเยอะ
อใช่
ใช่ใช่
ไป
ใช่
อืมแล้ว
มัน
ใช่ใช่
ก็มีไม่ป้าบอกว่าสั่งค่อยละนะหนึ่ง
จะพอดีแบบ อืมว่าไง
ให้เอาต้นหัวสีเครือนะย้ายที่แล้วก็ตรงนั้นนะย้ายออกให้หมดต้นไม้น่ะ
อืม อืม
อ
ให้เอาไปไว้ที่อื่นเพราะว่าเพื่อนสิ
ืม
อืม
ทำบ้านนะนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ทำบ้านให้โอมน้ำมนต์
อ๋อ โอเค
อืมค่ะโอเค
จ้า
ค่ะ
ค่
คลิปนี้ก็
เดี๋ยวเรา
ะสำหรับคลิป
ประมาณนี้
ก็จะ
นี้ก็ประมาณ
นะคะ
ปฏิบัติหน้าที่หน้าที่.
นี้นะคะ